ค่อยๆดึง พอเสร็จปุ๊บจับได้ละดึงหลุด เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเองนะครับผมข้าวปั้น Kong Ki ครับ วันนี้นะครับผมเรามากับช่วงใหม่นะครับผมนั่นก็คือช่วงโมหน้ากล้องนะคะ ซึ่งในช่วงของโมหน้ากล้องนะครับผมก็จะเป็นการโม้ประสบการณ์ที่ผมไปพบเจอมาตั้งแต่เรื่องเศร้าเรื่องดียันเรื่องร้ายเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมเรื่องที่ผมจะมาเล่านะครับผมนั่นก็คือเรื่องของ ก้างปลานรกถึงโรงพยาบาลนะครับผม คือเอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับผมเกิดกับผมได้นะครับผมยังไม่ถึงปีนะครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับทุกคนนะครับผมต้องเคยกินปลาสลิดกันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งปลาสลิดเนี่ยเป็นหนึ่งในปลานะครับผมที่ผมโปรดปรานที่สุดที่ผมกินมานะครับผมรองลงมาจากปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ ซึ่งในตัวของปลาสลิดเนี่ยซึ่งเวลามันทอดใหม่ๆเนี่ยมันสามารถกินได้ทั้งเนื้อทั้งเปลือกเอ้ย ฮะ มันสามารถกินได้นะครับผมทั้งเนื้อนะครับผมแล้วก็ทั้งก้างนะครับผมเพราะว่าก้างของมันเนี่ยมันกรอบมากๆเลยใช่มันกรอบมากๆผมชอบกินนะแต่ในวันนั้นเนี่ยยายผมเนี่ยทอดปลาสลิดเสร็จแล้วแต่ผมเนี่ยติดธุระนะครับผมต้องออกไปเดินทางกับพ่อกับแม่นะครับผมก่อนที่จะกลับมาในช่วงเย็นๆนะครับผมตอนผมถึงบ้านเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเนี่ยโคตรหิวเลยใช่ผม คือด้วยความที่ว่าผมเพิ่งกลับมาจากการไปเดินอีเกียนะครับผมอีเกียบางใหญ่นะครับผมกับพ่อกับแม่นะครับผมผมกลับมา ผมก็หยิบปลาสลิดนะครับผมที่วางอยู่ในห้องครัวนะครับผมที่มันทอดเสร็จมาตั้งนานแล้วนะผมแล้วผมก็หยิบเข้าปากเลย ผมเคี้ยวแบบเร็วมากแล้วผมก็กลืนจังหวะที่ผมกลืนเนี่ยมีความรู้สึกหนึ่งครับ ความรู้สึกจึกมันจึกที่ลิ้นผมเว้ย คือผมก็แบบอ่ะผมรู้แล้วว่าก้างปลาเนี่ยมันติดติดคอไม่ใช่ติดคอคือมันแทงอยู่ตรงลิ้นใช่ ผมก็แค่บอกแม่ว่าเออผมแม่แม่ปั้น ก้างปลาน่าจะติดลิ้นน่ะเดี๋ยวไปดึงออกก่อน ผมก็เลยไปเข้าที่เข้าไปในห้องน้ำนะครับผมแล้วก็เอาแปรง แปรงออกนะครับผมปรากฏคือมันไม่ออกนะครับผม พี่ชายผม ก็เลยมาช่วยผมนะครับผมก็เลยมาช่วยดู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 ใช่แต่ด้วยความที่ลิ้นผมเนี่ยมันสีขาวมีความแบบปนขี้ฟันปนขี้อะไรพวกนี้นะครับผมมันก็เลยมองไม่เห็นก้างนะครับผม ผมเนี่ยก็เลย <laughs> ใช้แหนบ แหนบอะไรรู้ไหมแหนบหนีบจักรแล้เว้ยเอาหนีบออกเว้ยหนีบ แต่คือมันหนีบยังไงก็หนีบไม่เจออะทุกคนคือแบบเลือดมันก็เริ่มซิบซิบเริ่มไหลมาตรงลิ้นนะครับผมผมก็แบบเริ่มใจเสียละเริ่มเริ่มหงุดหงิดกับตัวเองนะครับผมว่ากินปลายังไงให้มันแทงไปลึกขนาดนั้นผมก็เลยเดินทางไปคลินิกหมอฟันที่ใกล้บ้านนะครับผมเพื่อที่จะดูว่าด้านในเนี่ยเขาเจออะไรเผื่อเขาจะช่วยเราได้ ประเด็นก็คือตอนนั้นเนี่ยใกล้จะเวลาสองทุ่มแล้วร้านเขากำลังจะปิดพอดีผมก็ไปให้เขาดึงให้ แต่ประเด็นคือ คนที่เป็นคนดึงให้หรือหมอเนี่ยเขามองไม่เห็นไงทุกคน ทีนี้นะครับผมผมก็เลยไปอีกที่หนึ่งก็คือคลินิกใกล้ๆบ้านรอบนี้เป็นคลินิกแบบว่าคลินิกเหมือนคล้ายๆโรงพยาบาลนะครับผมเป็นชื่อเป็นชื่อดังแล้วกันใช่อยู่แถวๆบ้านผม ผมก็ไปไปไปจอดรถเสร็จกำลังจะเดินเข้า เขาก็บอกว่าที่นี่มีไทม์ไลน์ของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผมก็เลย โอเคไม่เป็นไรผมก็เลยเดินทางไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับผมอยู่ในนนทบุรีแล้วกันนะครับผมก็ ไปให้เขาดูให้ว่าเป็นยังไง จำได้เลยว่าวันนั้นผมได้ไปแผนกห้องฉุกเฉินทันทีเลยนะครับผมตั้งแต่ผมลงจากรถนะครับผม เขาก็พยายามตรวจตรวจตรวจดูด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเหมือนจะบ้าจี้แต่ก็ยังไงไม่รู้อ่ะเวลาเขาแบบ อ่าเอาให้เอาเอาครีมอ่ะเป็นครีมสำหรับทางการแพทย์อ่ะยื่นที่จะมาดูมาอ้านะลิ้นผมอ่ะจากการที่แบบแลบลิ้นอ่ะหมอเขาจะให้ผมแลบลิ้นออกมาเว้ย ผมก็ เหมือนจะแลบกลับเข้าไปอ่ะ คือแบบคือแบบมันเป็นอาการที่แบบบอกไม่ถูกทุกคนทุกคนเป็นไหมถ้าทุกคนเป็นก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม ก็ด้วยความที่แบบว่าลิ้นผมเนี่ยมัน มันแบบคือมันไม่เอื้ออำนวยต่อ ต่อหมออะครับผมก็เลยเขาก็เลยนะครับผมให้ผมเนี่ยฉีดยาชานะครับผม แต่คือตอนนั้นน่ะ หมอทุกคนนะครับผมที่มายืนมุงผมประมาณสามคนเนี่ยเขาไม่เห็นนะครับผมไม่เห็นก้างแต่ผมอ่ะใช้ลิ้นผมมาดันเพดานไปจนมันจึกเว้ยผมอ่ะยังรู้สึกอยู่เว้ยว่ามันอ่ะยังอยู่เว้ยคือมันอ่ะยังอยู่ใช่ เขาก็ฉีดยาชาใส่ปากคือยาชาเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรส้นตีนเลยอ่ะคือเพราะว่า เวลาเขายื่นเนี่ยยื่นดึงหรือดึงอะไรออกอ่ะคือลิ้นมันไม่รู้สึกว่ายิ่งพอฉีดอ่ะมันจะขมๆไว้แล้วเหมือนลิ้นจะจุกคออ่ะแบบ คือคือถ้าถ้าตอนนี้ก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากใช้เหมือนกันนะครับผม ก็เขาก็ให้ผมเนี่ยลองส่องกระจกแล้วดึงดึงผมก็ชี้ให้เขาดูอะว่ามันอยู่ด้านในมันอยู่ด้านในจนผ่านไปเป็นเวลาสิบเกือบยี่สิบนาทีเนี่ยหมอมามุงผมมากขึ้นพยาบาลผู้ช่วยเริ่มมามุงผมมากขึ้นผมก็รู้สึกแบบ คือตอนนั้นน่ะใจผมเสียเว้ยพอเขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามันไม่อยู่ตรงเนี้ยพรุ่งนี้เราต้องส่องกล้องไปดูเว้ยก็คือต้องส่องกล้องลงไปอ่ะคือแบบ อืม ส่องกล้องเลยเหรออะไรประมาณนี้ เขาก็มาดูดูจนเจอ เจออยู่ตรงแบบระหว่างตรงเนี้ยลิ้นอยู่ด้านในอ่ะประมาณด้านในด้านในอ่ะใช่ทีนี้เขาก็แบบว่าพยายามจะดึงออกมาลิ้นก็ยังไม่เอื้อมหน่วยอีกขนาดฉีดยาชานะแบบยังม้วนลิ้นกลับอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ผมก็ให้เขาอ่ะฉีดยาชาอีกทีแล้วเขาก็บอกให้ผมมาฮึบฮึบแบบอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นถามว่าใจยังเสียอยู่ไหมผมพูดตรงๆว่าใจผมเสียตอนนั้นผมว่าทุกคนถ้าเจอเหตุการณ์เดียวผมใจก็น่าจะเสียนะ เขาก็ค่อยๆดึง พอเสร็จปุ๊บจับได้ละดึงหลุด แต่ว่ามัน คือมันหลุดไม่ได้หมายถึงก้างหลุดนะเว้ยหมายถึงครีมมันมันหลุดเว้ยคือแบบ คือแบบหนีบโดนแล้วแต่มันหลุดอะไรประมาณเนี้ยคือหนีบไปโดนลิ้นบ้างแบบก็เจ็บบ้างอะไรประมาณเนี้ยหนีบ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  จนประมาณรอบที่รอบประมาณห้าประมาณห้าถึงสิบนาทีผ่านไปเนี่ยเขาก็ดึงแล้วก็ออก คือคือผมจะอธิบายตอนณตอนนั้นเลยว่าแบบผมแบบเอามือปิดหน้าแล้วก็แบบ อะไรประมาณนี้คือแบบ มันเป็นแบบเรียกว่าไงอ่ะคือแบบมันมันตื้นตันหรืออะไรไม่รู้อ่ะคือน้ำตาแม่งไหลออกมาเลยเว้ยแบบคือแบบ คือเรารู้สึกว่าเราทรมานไงทุกคน หลังจากนั้นนะครับผมแม่กับพี่นะครับผมก็พาไปกินเบอร์เกอร์คิงแถวๆนั้นนะครับผมก็รสชาติก็ยังไม่ไม่ค่อยอร่อยเพราะว่าเราโดนยาชามานะครับผมก็ คติในเรื่องนี้เหรอ คือผมอยากให้ทุกคนเคี้ยวข้าวเคี้ยวปลาให้ละเอียดแล้วก็ตรวจก้างทุกรอบนะทุกคนคือ ไม่งั้นเป็นแบบผมคือคือถ้าสมมติว่าติดแบบติดตามลิ้นพวกนี้มันยังพอดึงออกได้ถูกไหมแต่ของผมอะมันติดด้านในมันต้องให้คนดึงออกให้แล้วถ้าดีดึงดีหรือไม่ดีมันอาจจะไปโดนด้านในคอของเราทำให้เป็นแผลได้นะ ก็ด้วยความเป็นห่วงจากผมแล้วกันนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ข้าวปั้น Kong Ki ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ